สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับคอกมีหัวนะครับสไตล์ อภิญญานะครับ ครับเนี่ยนะครับหนึ่งดับนะครับ หัวนะครับจะแน่นเต็มนะครับลายก็ลวดลายก็จะเหมือนรถรั้วผักทั่วไปนะครับ เนี่ยครับใส่หมดนะครับ เนี่ยครับลวดลายจะใส่เยอะหน่อยแล้วก็เนี่ยครับ สี่บนนี้ก็ประมาณสัก สิบเอ็ดนะครับน่าจะสิบเอ็ดไม่รู้ทั้งตัวแล้วครับเสา แล้วก็ สามช่องนะครับทำแค่สามช่องนะครับเลทผมทำสามช่องนะถ้าสี่ช่องจะอีกราคาหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่ง นี่อยู่ตอนท้ายนะครับ เนี่ยแล้วก็รังผึ้ง จัดเต็มนะครับก็เหมือนรถรั้วผักทั่วไปเลยนะครับตัวนี้แบกได้ถึงสามตันนะครับ อ่า แบกได้สามตันนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ แบกได้ถึงสามตันนะครับตัวนี้ก็เป็นรีโวเอ้ยวีโก้แชมป์นะครับสามช่องสูงเมตรยี่สิบกันตกบนล่างนะครับครบชุดสนใจ ติดต่อได้นะครับจากร้านอภิญญานะครับผมตัวนี้งาน ดีๆมีคุณภาพนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเสานะครับก็ ก็ตรงนะไม่ค่อยดุ้งนะ อ่าเดี๋ยวดูอันนี้ เนี่ยนะก็ไม่ค่อยดุ้งเท่าไหร่นะครับโอเคครับผม ก็ยังหวดงานกันอยู่นะครับเนี่ยเย็นๆอ่าพิเศษนะครับงานพิเศษ